สวัสดีค่ะ
คร
ขอัต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ มายากอสซิบครับ
ค่ะวันนี้อยู่กับฮยูยอน
ไม่ใช่ <laughs> ชื่ออะไรนะ
ค่ะ ฮยูยอน
ฮายูฮยอน
ไม่แต่งตัวเหมือนแบบ
ฟังดูเหมือนหุ่นหวยไง
ไม่ใช่ ถ้าห่วงจริงๆต้อง2
<laughs>
พฤษภาแต่ช่วงนี้ดูซีรีส์เกาหลีเยอะไปหน่อย
อีแต่วานเพิ่งจบไปเหรอจบนะ
โอ้ ไม่ชอบดูแบบซีรีส์พวกแบบสืบสวนสอบสวน Voice อะไรอย่างเงี้ยแบบตามฆ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าดูเครียดๆมาดูบันเทิงค่ะวันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนแล้วก็
คัพเค้กจ้า
ใช่แล้วค่ะเจอกันเป็นประจำเวลานี้นะคะบ่าย 2:15 เครียดยามใดนึกถึงเรานะคะว่าเราจะเสิร์ฟข่าวบันเทิงแบบร้อนมาก
ใช่แล้วนะครับอ่ะมาที่ข่าวบันเทิงของเรานะฮะเรื่องราวของน้องโอบนิธินะฮะเขาก็บอกว่าพูดถึงเรื่องราวความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้นมากมายในปีนี้นะฮะหลังจากที่เล่นละครดราม่ามานานนะฮะปีนี้จะได้เห็นบทบาทนักบู๊ของเขาในละครเรื่องจิตสังหารช่องวันก็เอามารีเมคใหม่ไง
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห ใช่ซึ่งจิตสังหารเมื่อก่อนพี่อ้ำพัชราภาเล่นใช่ไหม
เล่นนะฮะ
อ๋อนะคะแล้วก็มีนักแสดงมากมายคราวนี้เป็นเจนใหม่
เป็นรุ่นใหม่ของทางช่องวันที่จะผลิตออกมาให้ได้ชมกันนะครับรวมถึงจะมีการพลิกบทบาทเล่น
ใช่ ค่ะ
comedy ครั้งแรกด้วยในภาพยนตร์เรื่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจวดนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไง
อืม ซึ่งในเรื่อง ใช่เขาว่าภาษาอีสานด้วย
ทั้งเรื่องนะฮะ
ค่ะ
ไปถามน้องโอบนิธิได้เลยครับ
ค่ะ
ก็ดีครับผมเพราะว่าได้เปลี่ยนแปลงบทบาทใหม่ๆเลยคือปกติผมเล่นละครช่องวันก็จะเป็นลูกหนุ่มนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย นี่คือมาบู๊เต็มที่เลยครับ ใช่ครับบู๊ ใช่ต้องมีการเวิร์กช็อปกันไปเรียนคิวบู๊กันจริงจังเลยครับใช่ ปกติเนี่ยคนอื่นทั้งเรื่องนะครับเขาใช้ปืนใช้อาวุธกันหมดเลยมีผมเนี่ยใช้ศิลปะการต่อสู้อย่างเดียวซึ่งหนักกว่า พอมาถึงอันนั้นก็แค่ยิงยิงยิงใช้นู่นนี่นั่นของผมเนี่ยจะต้องมีเตะต่อยบล็อกนู่นนี่นั่นเป็น pattern นะครับ หนัก ใช่ครับกลับบ้านที่ตัวระบมกันไปหมดเลยไม่เคยเห็นของผมมากไปกว่านี้คือผมไม่เล่นหนังอีสาน ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจวดครับผม ไม่ครับเป็นภาคเป็นอันใหม่เลย ใช่ไม่ได้เชิงขนาดนั้นเป็นผู้กำกับ คนเดียวกันกับที่เคยทำผู้บ่าวไทยบ้าน ใช่ครับ ครับผมนั้นยากเลยครับเพราะว่าเราต้องไปพูดภาษาอีสานซึ่งเราเป็นคนภาคกลางผมเป็นลูก เป็นลูกคนจีน
ค่ะแต่ว่า
ก็เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะแล้วก็ตอนนี้จริงๆติดตามอยู่คลับสะพานไฟนะคะ
เขาเล่นใช่ไหม
โอ้เล่นเป็นกระเทยไง
แล้วที่มีฉากหนึ่งที่เขาด่าในห้องสมุดของโรงเรียนน่ะแล้วด่าแบบไม่ออกเสียง
ใช่ ถูกต้องนะคะ ใช่ซึ่งตอนนี้คนก็แชร์เยอะแยะมากมายก็ถือว่า
แต่เรารู้ทุกคำเลยนะที่เขาด่ากัน
เออ
ยะ
เออนะคะ
อะไรประมาณเนี้ย น่าดูน่าดูไปดูได้ในถ้าอยากดูขับสะพานไฟ
ค่ะ ไฟ นะคะ
ในแอปของ AIS ก็ดูได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูละครของน้องโอบก็ช่องวันนะฮะจิตสังหารส่วนผลงานภาพยนตร์ก็ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจวดลงทุนไปเวิร์กช็อปศึกษาภาษาอีสานอีสานที่ขอนแก่นทั้งไปหลายเดือนเลยอะ
ใช่ ใช่ อีสานเลยเหรอ แมนนะคะบอกภาษาอีสานบ่อยากดอกเด้อเบาโลด
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
จ้า
<laughs>
มาดูกันต่อนะคะกับซ้อเจ็ด เด็ดมาเมา
เด็ดมาเมา
นี่คราวนี้เมามอย
อุ้ยอันนี้แซ่บ
พระเอกสายวายคุณผู้ชมคะไม่รู้จริงหรือเปล่าว่าเขาติด
อันนี้เรื่องจริง
sideline ซึ่งจริงๆอยากจะบอกน้องไม่ต้องติดนะคะ sideline
อุ้ย ติดพวกเราดีกว่า
เพราะเราก็เจอน้องเขาบ่อย
ติดพวกเราจะได้ประโยชน์มากกว่า
อุ๊ย เขาคือใครคะ
โอ้ยเอา <laughs> คือเรื่องของเรื่องคือน้องคนนี้เขาเคยมีแฟนสาวเป็นพระเอกสายวายแต่เขามีแฟนสาว
ใช่ แฟนที่แต่งตัวเป็นสาว
ไม่เป็นผู้หญิงเขามีแฟนผู้หญิง
อ๋อเหรอ เราเลิกไป
แล้วก็เลิกกับผู้หญิงไปเพราะว่าต
แล้วของขาดเหรอัคะ
วของคนนี้เขาอะไปติดผู้หญิงคนใหม่
อ๋อ จริงเหรอ
คือติดผู้หญิงคนใหม่ว่าเจ็บแล้วนะผู้หญิงคนใหม่ที่ไปติดก็คือไปติดสาว sideline อีกต่างหาก
ซึ่งจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็คือทักมาถ้าหน้าตาดีหน่อย
ก็คือ sideline แล้ว
ใช่ก็คือทำงานจริงๆมันเป็นอาชีพในฝันของพวกเราสองคน
แต่เราทำไม่ได้ไง
ทำไม่ได้นะคะซึ่งพระเอกคนนี้นะคะนี่เขาก็บอกว่าความพีคอยู่เนี่ยแหละค่ะนางแอบนอกใจแฟนไปนอนกับสาวอื่นเจ็บใจกว่านั้นนะคะนางไปนอนกับสาว sideline ถึงคอนโดผู้หญิง
โอ้ย
ไม่เห็นน่าเจ็บใจเลยนะคะ
สาว sideline คือยังไงอ่ะ
sideline ก็คือ
ติดต่อทางโทรศัพท์
sideline คือเขามี job หลักแล้วทำนี้เป็น
อ๋อ
sideline อ๋อ ยังไงอะงงนะคะอาศัยนะคะก็บอกว่าวันนี้ติดงานมาเจอกันไม่ได้แอบไปหาสาว sideline เรื่องมันแดงเพราะว่าเธอถูกชะนีจับได้น้องสายวายคนนี้
อื ม น้องผู้หญิงจับได้ใช่ไหม
โอ้ จับได้คามือถือเลยจ้าหยิบขึ้นมาแบบว่าโอ้โหกระโจกกระเจ๊
น่ากลัวจังเลยอ่ะ แต่ว่ามันข้อความอาจจะนัดกัน
ใช
ไปกิน่กันแล้วสาว sideline นี่เราต้องจ่ายเงินให้เขาไหม
อะไรนะคะ
เราต้องจ่ายเงินให้สาว sideline ไหม
บางครั้งก็จ่ายถ้าอยู่ไปนานๆก็เป็นโปรโมชั่น
โอ้ย
ซื้อ1 แถม2อะไรเงี้ยคุณผู้ชม
ซึ่งคนนี้ดังไหมอ่ะ
เขาดังมากนะมีผลงานมากมายเขาน่ารักพวกเราเห็นแล้วก็แบบ
เขาน่ารัก จริง อันนี้คือบอกเลยเขาว่า
ตบเขาฉาด
เขาน่ารักเขาใส เขาแบบมีผลงานทั้งละครแล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
ใช่ ถูกต้องนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเขาบอกว่าแฟนสาวนี่สบั้นหันรักอย่างไม่มีเยื่อใยนะคะ
อืม
ก็ใครจะไปรับได้อ่านตามสคริปต์
แล้วคนนี้ก็ขาวมากด้วย
แฟนเต็งนอกใจ จริงเพิ่งมีผลงานจบไปด้วย
อันนี้เราไม่พูดดีกว่าว่าผลงานที่เพิ่งจบไปของคือเรื่องอะไรมันเริ่มใกล้เข้าไปแล้ว
ค่ะ ไม่เขามีหลายเรื่อง
อ๋อเหรอ
ไม่ถูกหรอกเราแบบไม่เคยใบ้ตรงเลยนะคะ
จริงเหรอฮะ
แฟนสาวนะคะโบกมือลาให้นางไปหนำใจกับราคากับสาวไซลาย
เอาจริงเรารับได้ไหมถ้าแฟนเราไปมีอะไรกับพวกกลุ่มคนกลุ่
คือจริงๆ
มคนอาชีพนั้น
เอาสาระเลยนะ
อืม
รับไม่ได้
เพราะว่าอะไรคือการนอกใจเหรอ
ช่วงนี้ กลัวโควิด
ติดโควิด
นะคะไม่ได้กลัว คือโรคแบบทางเพศสัมพันธ์สารคัดหลั่งนี่มันน่ากลัวค่ะคุณเค้กต้องระวังนะคะ
ไม่ได้ทำอะไรจริงทุกวันนี้คือเข้าวัด
ทำอะไรคะ
นั่งสมาธิคนเดียว
หลับจริงๆหรือเปล่า
จริงๆจริงๆจริงๆอันนี้คือด้วยความสัตย์จริงจริงๆเพราะเรื่องพวกนี้เราจะไม่ยุ่งเลย
ค่ะก็เป็นว่า ถูกต้องนะคะก็รอดูกันต่อไปแล้วกันว่าพระเอกคนนี้เขาจะว่ายังไง
ฮะ ว่าถ้าเกิดข่าวนี้ออกไปเขาจะมายุ่งกับเราสองคนไหมเวลาเราสัมภาษณ์เขาเขาจะให้เราสัมภาษณ์หรือเปล่า
เขาไม่รู้หรอกใครเขาจะยอมรับโอ้
อักษรย่อไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะวันนี้ข่าวบันเทิงของเราจบแล้วเราไปคิดดูแล้วกันว่าพระเอกสายวายคนนี้เป็นใครนะฮะใบ้ไปก็เยอะแล้วนะครับ
ย่อไหมล่ะ ค่ะ ส่วนฮยูฮยอน แล้วก็พักซูออน
เราชื่อโจซองอื่นอะไรโจอะไรอื่นนะที่เพิ่งแต่งงานไปอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ที่เป็นนักข่าวสาวอ่ะ
อ๋อเหรอ นี่เป็นไรล่ะฮยูฮยอน
ฮายูฮยอนนะอ่ะพักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเค้กแล้วก็แจ็คกะรีนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ